พระมิ่งพระแม่ฟ้าของเหล่าข้าประชาไทย เฉลิมพระชนสมัยคู่บุญนฤบดี ร้อยกรองกราบเบื้องบาทอาเศียรวาทถวายชัย น้อมเกล้าน้อมดวงใจ มิ่งแม่ไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด ผู้ผลิตรายการ สนั่นลั่นทุ่ง สถานีโทรทัศน์ Bright ที วี และบริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน เอ เจ Music Box รุ่นลูกกตัญญู ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ รายการ สนั่นลั่นทุ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับลักษณ์สุภลักษณ์มหาชัยราชันนะคะทำหน้าที่พิธีกรในรายการสนั่นลั่นทุ่งค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยนะคะกับสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ แล้ววันนี้ลักษณ์จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับฟาร์มเลี้ยงน้องวัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้ำนมน้องวัวของเขาจะมีวิธีในการทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะตามลักษณ์ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงคุยสนั่นลั่นทุ่งสนับสนุนโดย
คุยสนั่นลั่นทุ่ง
ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์
ภารกิจการงานผลิตผลได้มาตรฐานร่วมกันทำงาน
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
วันนี้มาถึงเส้นชัยภูมิใจที่
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณป้าอำภาค่ะหนึ่งในสมาชิกสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ตอนนี้ในฟาร์มโคนมของคุณป้ามีน้องโคจำนวนมากมายเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าค่ะว่า คุณป้ามีเคล็ดลับในการดูแลหรือว่ามีแนวทางในการที่จะดูแลน้องโคนม แล้วก็ผลิตน้ำนมที่ได้มาตรฐานอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณป้าคะสวัสดีค่ะ คุณป้าอำภาคะหนูขอเนี่ยสอบถามนิดนึงค่ะว่า โคนมที่อยู่ในฟาร์มของคุณป้าเนี่ยเรามีประมาณกี่ตัวคะคุณป้า
ทั้งตัวเล็กด้วยก็ประมาณสี่สิบ
อ๋อรวมตัวเล็กด้วยประมาณสี่สิบตัวใช่ไหมคะคุณป้าอำภาคะคุณป้าเริ่มทำฟาร์มโคนมอันนี้มานานหรือยังคะ
อ่า ประมาณสิบห้าหรือสิบหกปีนะ
อ๋อสิบห้าสิบหกปีแล้วใช่ไหมคะโอ้โหยาวนานมากอันนี้คุณป้าเป็นคนเริ่มทำเลยไหมคะหรือว่ารับช่วงต่อมาเอ่ย
เริ่มทำเลย
อ๋อเริ่มทำเองเลย
เริ่มทำสามพี่น้องเนี่ย
สามพี่น้องเป็นสามสาวเลยใช่ไหมคะโอ้โหสาวสาวสาวของเราแล้วตัวโคที่ใช้น้องๆเขาสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
ใช่ ก็มีสายพันธุ์ขาวดำ
อ๋อคือเป็น
ธรรมดาธรรมดา
อ๋อคือเป็นขาวดำปกติที่เขาไว้สำหรับที่จะผลิตน้ำนมกันใช่ไหมคะไปค่ะคุณป้าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวหนูวันนี้อาสาสมัครเป็นลูกมือคุณป้าหนึ่งวัน
จ้ะ
เดี๋ยวหนูไปเที่ยวด้านในได้ค่ะขอเลี้ยงวัวหนึ่งวันนะคะคุณป้า
เลี้ยงวัวเหรอ
ป้าพาหนูไปท่องฟาร์มนิดนึง อย่างนี้หนูจะรู้ได้ไงคะว่าตัวไหนให้น้ำนมมากไม่มากขนาดตัวมีผลกับน้ำนมไหมคะคุณป้า
มี
อืมมีผลก็คือตัวใหญ่จะให้เยอะหน่อยเหรอคะหรือว่า
ให้ตัวใหญ่ก็ให้เยอะกินจุให้เยอะแต่ตัวเล็กมันก็นมน้อยหน่อยหนึ่ง
อืม อ
ตามื
ม
ตามสภาพร่างกาย
แล้วเครื่องในการ ที่จะรีดนมล่ะคะมันต้องเป็นหนูเห็นสมัยก่อนมีแบบรีดนม
รีดมือ
กับเป็นเครื่องใช่ค่ะมันมีผลกับน้ำนมเขาไหมคะรีดมือกับรีดเครื่อง
ก็น่าจะมีนะ
อ๋อแต่ของป้าเป็นรีดเครื่องหมดแล้วใช่ไหมคะอืม
ใช่
แล้วคุณป้าดูยังไง
เครื่องเครื่องมีมีมีแรงเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ว่าได้เท่านั้นเพราะมันต้องมามีปรับลมเอาอีก
อืม อ๋อแล้ว
ปรับลมให้เบาให้หนักอะไรพวกเนี้ย
อืมแล้วคุณป้าดูยังไงคะว่า
เขามี
ตัวนี้ต้องหนักตัวนี้ต้องเบา
ไม่ใช่เขามีเกวัดอยู่ว่าวัวถ้ารีดสามเครื่องแล้วลมจะต้องเท่านี้ นะแค่นั้นนะ
อืม อ๋อคือทางสหกรณ์มีเป็นมาตรฐานมาให้ใช่ไหมคะว่าถ้าลมเท่านี้อ๋อตัวเครื่องเขามีบอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าลมเท่านี้จะรีดได้เท่านี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เครื่องเขาอะ ใช่ ถ้าแรงกว่านั้นก็ไม่วัวก็ไม่ไหวเหมือนกันก็เจ็บมัน
อ๋อ คุณป้าคะแล้วอย่างที่สหกรณ์โคนมของเราเนี่ยเขามีการช่วยเหลืออะไรบ้างคะเรื่องของน้ำนมดิบเรื่องอะไรอย่างนี้
เรื่องน้ำนมดิบก็เรื่องแล้วแต่เราทำให้มีคุณภาพดีแค่ไหนแล้วเขาก็จะให้มาที่คุณภาพของน้ำนม
อ๋อคือเป็น ค่าใช้จ่ายพิเศษเพิ่มให้อย่างเงี้ยเหรอคะเหมือนเป็นรายได้เพิ่มให้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เขามีส่งต่ออะไรอย่างนี้กันด้วยไหมคะที่บอกว่าถ้าหากว่ามีการ ย้ายฟาร์มย้ายอะไรอย่างนี้
ก็แล้วแต่ถ้าเราขายไปเขาก็เอาไปเลี้ยงต่อก็ก็มี
อ๋อสหกรณ์ก็จะดูแลต่อด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืมโอเค ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะคุณป้า เตรียมตัวกวาดเต็มที่ พร้อมน้องเขาไปเล่นทิ้ง อาวุธตลอดเวลา อันนี้คือคุณป้าปลูกเองเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วตอนแรกมันมีการซื้อพันธุ์มาไหมคะ หรือว่าคุณป้าเอามาปลูกกันเองเอ่ย
อืม ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อปลูกกันเอง
อ๋อเขาเอามา
เขาขยายพันธุ์ไปทีละหน่อย
อ๋อเขาให้กระจายกระจายกันไปเต็มๆใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วต้องปลูกนานไหมคะ กว่าจะพร้อมที่เขาจะเป็นอาหารกับหญ้าขน
สัก สักเดือนกว่า ๆ ก็ได้แล้วมั้ง
อืมเดือนกว่าๆก็ได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วในนี้มีหญ้าพันธุ์อะไรบ้างคะคุณป้าหรือมีแต่หญ้าขน
หญ้าหญ้าขนอย่างเดียว
อ๋อมีหญ้าขนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
จ้ะ
เห็นบอกคุณแม่เคยปลูก ที่บอกว่าเป็น
หญ้าเนเปียเหรอ?
หญ้าเนเปียใช่ไหมคะหญ้าเนเปียปลูกยากไหมคะคุณป้าตอนที่ปลูก
ปลูกไม่ยากหรอก มันทิ่ม
อืม
ๆ ไว้เดี๋ยวมันก็เป็นแต่ว่าอืมใช่
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือนอาจจะใช้แรงเยอะในการเก็บใช่ไหมคะ
ใช่ อา
ไปค่ะคุณป้าเดี๋ยวเราดูวัตถุดิบอันนี้เป็นหนึ่งในอาหารสดของน้องวัวของเราเพื่อประสิทธิภาพในการให้น้ำนมนะคะ
คุยสนั่นลั่นทุ่ง มุ่งมั่นภารกิจการงาน ผลิตผลได้มาตรฐานร่วมกัน
คุณป้าคะแล้วนอกจากที่น้ำนมที่เรามีการจำหน่ายได้ดีแล้วเนี่ยนะคะ เรายังมีรายได้อย่างอื่นเพิ่มเติมเป็นด้านหลังนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่จ้ะ
อันนี้เป็น
ว่าเป็น
มูล
ขี้วัว ขี้วัว
มูลขี้วัวนะคะ
จ้ะ
อันนี้มูลขี้วัวธรรมดาแล้วตากไว้กี่วันคะคุณป้าถึงจะพร้อมจำหน่ายได้
มันแล้วแต่แดดอะ
อืม แต่คร่าวๆก็สองสามวันอะไรอย่างนี้ปะคะ
สามสี่ วัน
อ๋อสามสี่วันใช่ไหมคะ
อา
แล้วถุงหนึ่งที่จำหน่ายกันราคาประมาณเท่าไหร่คะคุณป้า
ตอนนี้หน้าฝนประมาณ ยี่สิบ บาท
อ๋อ หน้าฝนยี่สิบบาท แล้วถ้าเป็นหน้าอื่นล่ะคะ หน้าร้อนอะไรอย่างนี้
หน้าร้อนก็ลดลงมาหน่อย
อืม ลดลงมานิดนึงใช่ไหมคะ
เพราะ เพราะว่าตากกันได้เยอะ
คุณป้าพาหนูไปชมด้านอื่นต่อดีกว่าว่ารอบๆฟาร์มเรามีอะไรบ้างนอกจากจุดที่เป็นมูลแล้วก็มีเลี้ยงน้องวัวแล้วนะคะ ไปค่ะคุณป้า และตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ในดงอาหารแห้งอีกหนึ่งอย่างใช่ไหมคะของน้องวัวของเรา อันนี้เป็นฟางอบแห้งใช่ไหมคะคุณป้า
จ้ะ
แล้วเอ่อตัวหนึ่งทานกันเยอะไหมคะเนี่ยฟาง
ก็มันเป็นแต่เพียงเสริมอะ
อ๋อเป็นอาหารเสริมเฉยๆใช่ไหมคะ
เวลา ใช่เวลากินเผื่อบอกว่าไม่อิ่มจริง ๆ ก็เอาไปโรย ๆ ให้หน่อยๆมันก็มัดครึ่งมัดทั้งคอก
อืมเหมือนให้เขา
อะไรประมาณนี้
อ๋อกินเล่นๆเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดมันมันเปียกๆมันมีผลกับ
มัด สอง มัด มัน มันเน่าเลยแหละ
อาหาร อ๋อเน่าเลยวัวก็ไม่ทานใช่ไหมคะ
เน่าก็ขึ้นราด้วย อะไรประเภทนี้
แล้วอันนี้คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่เราเป็นเกษตรกรเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพพระราชทาน มีความภูมิใจ
ก็ ก็ภูมิใจ
ยังไงบ้างคะ
ที่ที่ทำอาชีพนี้
อืมมีความสุขที่ได้ทำอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
ดีค่ะก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะต้องขอขอบคุณป้าอำไพมากนะคะที่คุณป้าอำไพที่วันนี้พาพวกหนูแล้วก็ทีมงานมา เที่ยวในฟาร์มกันนะคะได้เห็นแบบว่าอาหารการกินของวัวแล้วก็การดูแลด้วยนะคะแล้วก็สุขภาพหนูว่าทุกตัวเขาดูอารมณ์ดีนะดูแบบว่าใส่ใจกระตือรือร้นมากๆเลยทีเดียวนะคะ
มันแล้วแต่เป็น
ค่ะสวัสดีท่านรองนะคะสังวานแล้วก็ท่านกรรมการทุกท่านนะคะตอนนี้ค่ะรักก็อยู่กับท่านรองสังวานนะคะรวมไปถึงกรรมการทุกท่านค่ะจะขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะว่ามาตรฐานในการที่จะดูในส่วนของน้ำนมที่จะใช้ในการส่งค่ะต้องมีมาตรฐานยังไงบ้างคะท่านรอง
สวัสดีครับ โอ้สหกรณ์เราจะเน้นมาก เรื่องของ มาตรฐาน
ค่ะ
ของคุณภาพน้ำนมนะ เราก็จะมีการตรวจสอบ นะเมื่อสมาชิกมาส่งนมให้กับสหกรณ์
ค่ะ
ก็จะต้องผ่านขั้นตอนจาก ห้องแลบ คือตรวจสอบคุณภาพว่าได้เกณฑ์ตามที่เราได้ตั้งไว้ไหม
ค่ะ อืม
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด เรื่องของไขมัน แบคทีเรียอะไรต่างๆนะครับทุกๆเรื่องฮะ
เพราะว่าจะได้เป็นน้ำนมที่ดีมีคุณภาพใช่ไหมคะจะได้
ให้ผู้บริโภค
อืมใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลนะคะสำหรับมาตรฐานในการดูสำหรับน้ำนมนั่นเองค่ะแล้วสำหรับการดูแลด้านอื่นของสหกรณ์ล่ะคะสำหรับผู้เลี้ยงดู มีการอบรมเพิ่มเติมด้วยไหมคะแบบว่าในการเลี้ยงดูเทคนิคในการดูแลเกี่ยวกับพวกการกำจัดแบคทีเรียอะไรอย่างงี้
มีครับ
อ๋อก็คือมี
ก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกเราเนี่ย
ค่ะ
สหกรณ์จะต้องมีการเปิดอบรม ให้ความรู้ในการบริหารจัดการฟาร์มที่ดี
ก็อันนี้นะคะเป็นข้อมูลค่ะสำหรับสหกรณ์โคนมของเรานะคะในการที่จะคัดสรรในส่วนของมาตรฐานการดูแลและก็การอบรมต่างๆค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจที่จะอยากที่จะเลี้ยงโคนมนะคะแล้วก็เป็นเกษตรกรโคนมนั่นเองค่ะ พี่ปิ้นคะพี่ปิ้นมีแนวคิดยังไงบ้างในการปลูกผักในเมืองคะพี่
ครับ เอ่อก็ที่ทำนี่ก็คือเรื่องการพึ่งพาตนเองอะครับให้แบบว่าเราได้มี
อืม
เอ่อสิ่งแวดล้อมที่ดีมีอาหารที่ดี
เอ่อสมมุติถ้าอาสมมติถ้ารักอยู่คอนโด
ครับ
รักจะพอจะปลูกอะไรได้บ้างถ้าอย่างนี้พี่ปิ้นมีอะไรแนะนำไหมคะว่าอุ๊ยลองปลูกอย่างนั้นอย่างนี้ดู
อ่าก็ สิ่งสิ่งสำคัญของ การปลูกผักอะครับ
ค่ะ
เอ่อเราก็ อย่างแรกเลยก็คือเราเลือกพื้นที่ก่อนนะครับ อ่าจะพื้นที่มากน้อยยังไงเนี่ยเอ่อสิ่งสำคัญ อย่างอันดับแรกเลยคือต้นไม้ต้องการแสงแดด นะครับอ่าจะมีแสงมากแสงน้อยก็แล้วแต่ชนิดต้นไม้ที่ชอบเลย
รายการ สนั่นลั่นทุ่ง ช่วง รวยลั่นสนั่นทุ่งสนับสนุนโดย
รวยสนั่นลั่น
ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
มากมายเบ็ดเสร็จความสำเร็จอยู่
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ต้องมันขยันอดทน
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ไม่นานก็ถึงเส้นชัยชีวิตสดใสรวยสนั่น
กลับเข้ามาสู่ช่วงรวยสนั่นลั่นทุ่งนะคะ และตอนนี้ลักก็อยู่ในกรุงเทพนั่นเองค่ะ แต่หลายคนคงสงสัย เอ๊ะ ในกรุงเทพก็มีแต่บ้านจัดสรรคอนโดมากมาย แต่ทำไมในนี้ยังมีสวนผักอยู่ เดี๋ยวเราไปเจอเกษตรกรกันดีกว่าค่ะ ว่าท่านนี้เขามีแนวคิดยังไงนะคะ ถึงได้มาจัดสวนอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพแบบนี้ค่ะ ตามลักไปดูด้านในกันเลยดีกว่า และตอนนี้นะคะลักจะพาทุกคนมาพบกับเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในด้านการทำเกษตรกรรมค่ะ แต่อันนี้เราไม่พูดถึงในเรื่องของการค้าขายนะคะ แต่เราจะพูดถึงในเรื่องของความสุขในการทำในสิ่งที่เขารักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเขาดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะพี่นคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณนครคะขออนุญาตเรียกชื่อสั้นๆว่าพี่ปิ้นละกันนะคะ
ได้ครับครับ
และนี่นะคะก็คือคุณปิ้นหรือพี่ปิ้นนั่นเองค่ะ เจ้าของนะคะ บ้านเจ้าชายสวนผักนั่นเองค่ะ หรืออีกชื่อนึงก็คือศูนย์การเรียนรู้เกษตรในเมืองนั่นเองค่ะ พี่ปิ้นคะพี่ปิ้นมีแนวคิดยังไงบ้างในการปลูกผักในเมืองคะพี่
ครับ เอ่อก็ที่ทำนี่ก็คือเรื่องการพึ่งพาตนเองอะครับให้แบบว่าเราได้มี
อืม
เอ่อสิ่งแวดล้อมที่ดีมีอาหารที่ดีนะครับแล้วก็มีสังคมที่ดีในการปลูกเผือกของเราปลูกผักของเราเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ ก็คือเหมือนแบบว่าการปลูกผักก็เหมือนกับปลูกเองทานเองแล้วก็ปลอดสารพิษอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วอันนี้พี่ปิ้นทำมานานหรือยังคะสำหรับ
อ่านี่ก็ปีที่เจ็ดแล้วครับ
ปีที่เจ็ดแล้วเหรอคะ
ครับผม
โอ้โหไม่น่าหนูเห็นผักของคุณพี่นี่มีหลายแบบหลายสไตล์มากๆแล้วในแต่ละแบบการเลี้ยงดูเป็นยังไงบ้างคะพี่ปิ้นมีความแตกต่างกันบ้างไหมว่าเอ้ยอย่างอันนี้ผักสลัด
ครับ อ๋อ
น้องผักบุ้งดูแลกันยังไงบ้างเอ่ย
โดยโดยพื้นฐานเหมือนกันหมดนะครับคือเราต้องทำดินให้ดีก่อนแต่ว่าอ่านิสัยหรือว่าความชอบ
อืม
สภาพแวดล้อมต่างๆของต้นไม้แต่ละอย่างเราก็อาศัยฤดูกาล
อ๋อ
นะครับก็คือหมายถึงว่าเราก็เลือกผักที่ปลูกได้ตามฤดูกาลนั้นๆที่เหมาะสมหรือสภาพอากาศดีกว่า
อื
นะครับเดี๋ยวนี้ฤดูกาลอาจจะไม่ตรงเท่าไรก็เราดูว่าสภาพอากาศช่วงเนี้ยพอปลูกอะไรได้เราก็ปลูก
ม แล้วพื้นที่ล่ะคะในแต่ละ
อา
อันคร่าวๆใช้เนื้อที่เยอะไหมคะ
ก็เอาตามสภาพอะครับตาม
อืม
ตามสภาพตามพื้นที่ที่เรามีเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นที่ดินในเมืองแล้วเราก็ไม่ได้มีที่เยอะอะครับประมาณร้อยกว่าตารางวาเท่านั้นเองเราก็เอาพื้นที่ตรงเนี้ยครับมาแปลงเปลี่ยนเป็นสแปลงผักแบบต่างๆนะครับอ่าถ้าเกิดที่มันต่ำเราก็ยกคอกขึ้นมาแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดแปลงมันสูงเราก็ทำเป็นแปลงผักเหมือนชาวบ้านทั่วไปข้างบนเหมือนกัน
อืม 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 อ๋อคือเป็นแปลงได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้ว
ครับ
การดูแลพี่ปิ๊นมีแบบว่าทำปุ๋ยมีอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
มีครับก็เศษหญ้าเศษวัชพืชอะไรต่างๆที่เราตัดในเนี้ยครับก็จะเอาไป ใส่ในกองปุ๋ยด้านหลัง นะครับมันก็จะเราก็จะปล่อยให้กองปุ๋ยด้านหลังเนี่ยเอ่อย่อยสลายผุพังนะครับกลายกลายเป็นปุ๋ยหมักหรือว่าหน้าดินนะครับที่เราใช้ในการบำรุงต้นไม้ที่นี่
อืม อ๋อ อ๋อให้มันดูอุดมสมบูรณ์มากขึ้นแล้วต้นไม้จะได้เจริญเติบโตมีแร่ธาตุครบด้วยใช่ไหมคะพี่ปิ๊น
ครับ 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 ครับ
แล้วพี่ปิ๊นพาหนูท่องหน่อยได้ไหมคะพี่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกองปุ๋ยข้างหลังก็ได้ครับ
รวยสนั่นลั่นทุ่ง มุ่งมั่นในความสำเร็จ ผลผลิตมากมายเบ็ดเสร็จ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลไม่ไกล ต้องมันขยันอด
รูปแบบปุ๋ยหมักหน้าตาเป็นยังไงอะคะพี่ปิ้น
ครับก็อันนี้นะครับตรงนี้เราก็จะเป็นกองปุ๋ยที่เสร็จแล้วนะครับ
อื
ก็คือว่าเศษพืชอะไรต่างๆที่ที่ร่วงหล่นแล้วเรากินไม่ได้กินไม่ทันเนี่ยครับเราก็เอาไปใส่ในกองโน้นก่อนนะครับ
ม อืม
กองโน้นก็คือเป็นกองเศษพืชที่กำลังผุพังย่อยสลาย
อ๋อก็คือเขาจะ
นะครับ เขาจะเขาจะค่อยๆผุพังลงมาเองนะครับแต่ว่าทีนี้ถ้าเราจะเร่งกระบวนการให้มันผุพังได้เร็วดีขึ้นนะครับเราก็จะใช้
ปฏิบัติการกันเอง
เราก็จะใช้ เศษ พืชเนี่ยครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆโดยใช้กรรไกรืใช้มีดใช้อะไรต่างๆนะครับแล้วพอย่อยสลายสมบูรณ์แล้วก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้เลยครับ
อ ม อืม
ก็คือปล่อยให้มันผุไปเรื่อยๆนะครับก็คือการจำลองการเกิดหน้าดินตามธรรมชาตินั่นเอง
อืม แล้วมันใช้เวลานานไหมคะพี่ กว่าจะ
กองปุ๋ยอย่างนี้ก็ เพลินๆฮะแป๊บเดียวก็ประมาณสองเดือนครับสองเดือนก็เริ่มผุพังแล้วนะครับแต่นี่ทิ้งไว้นานกว่านั้นก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับกองปุ๋ยก็จะเริ่มผุผุออกมากลายเป็นปุ๋ยเป็นหน้าดินที่สมบูรณ์มากขึ้น
อ๋อ แล้วนี่เรา เราอยู่ใต้ต้น
อันนี้คือต้นมะเฟืองฮะ
ต้นมะเฟือง
จะเห็นว่านี่มะเฟืองเราดกมากเลยครับเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นองุ่นเลยเพราะว่าเราทำ <laughs> เราทำปุ๋ยอยู่ข้างใต้เนี่ยครับเขาก็ได้กินปุ๋ยทุกวันทุกวันเนี่ยครับความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยก็ไม่หนีหายไปไหน
เอ่อ สมมุติถ้าอาสมมติถ้ารักอยู่คอนโด
ครับ
รักจะพอจะปลูกอะไรได้บ้าง ถ้าอย่างนี้พี่ปิ้นมีอะไรแนะนำไหมคะว่าอุ๊ยลองปลูกอย่างนั้นอย่างนี้ดู
อ่าก็ สิ่งสิ่งสำคัญของ การปลูกผักอะครับ
ค่ะ
เราก็ อย่างแรกเลยก็คือเราเลือกพื้นที่ก่อนนะครับ อ่าจะพื้นที่มากน้อยยังไงเนี่ยสิ่งสำคัญ อย่างอันดับแรกเลยคือต้นไม้ต้องการแสงแดด
อืม
นะครับ ถ้าเราได้แดดอย่างน้อยครึ่งวันขึ้นไปเนี่ยครับเราก็จะมีพืชผักที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้รับประทาน นะครับ
อืม
นั่นอย่างแรกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารักอยู่ที่คอนโดนะครับเราอาจจะเริ่มต้นจากการที่ ปลูกผักที่ใช้เวลาน้อยๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องการแสงแดดมากนะครับเช่นการเพาะต้นอ่อนเอาไว้ทาน
อืม
อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้ผักบุ้งเนี่ยเราปลูกแค่สิบวันก็ทานได้ละ
สิบวันเองเหรอคะเร็วจัง
ครับ สิบวันนี้คือเป็นต้นอ่อนเล็กๆนะครับ
อ๋อแล้วก็ทานแบบเป็นทานเป็นยอดเอา
แล้วก็ทานเป็นยอดเอานะครับแล้วก็เอาไปทำสลัดเอาไปทำอะไรได้
อ
พืชผักหลายอืย่างนะครับที่เราเห็นเป็นต้นใหญ่ๆนะครับเอาเพาะเป็นต้นอ่อนทานได้หมดเลย
ม
นะครับ
อืม ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่าค่ะพี่ปิ้น
ครับผม
พี่ปิ้นคะแล้วทางด้านนี้ล่ะคะ หนูเห็นว่าเป็นพื้นปูน
ครับ
แล้วมีการปลูกมะนาว
ครับ
เทคนิคในการดูแลเขาทำยังไงคะเนี่ยพี่
อ่า ก็อันนี้จะเป็นมะนาวที่เราปลูกในภาชนะนะครับหรือว่าการปลูกมะนาวในพื้นที่จำกัด นะครับเราก็จะใช้พวกล้อยางใช้วงซีเมนต์ใช้อะไรเนี่ยในการปลูกได้
อืม อืม
นะครับแต่ว่าเทคนิคของมันเนี่ยก็คือปลูกปลูกต้นมะนาวทั่วไปแต่ว่า ถ้าเราทำแบบนี้มันจะมีประโยชน์ในแง่นึงก็คือว่ามันจะทำให้มะนาวติดผลง่าย นะครับ เพราะว่ามันเป็นการจำกัด
อ๋อ พื้นที่
พื้นที่นะครับจำกัดรากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำมะนาวเนี่ยเป็นพืชที่ปกติเราเห็นตามธรรมชาติจะขึ้นอยู่บนที่ดอนที่สูงนะครับ อยู่บนภูเขาอย่างเงี้ยมันก็จะ
ค่ะ
ใช้น้ำไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะสังเกตว่าถ้าถ้าเราไปเร่งเขา มีน้ำมากๆก็จะเป็นมะนาวแบบดูไบอย่างเดียว
อ๋อ
มีแต่ใบอย่างเดียว
เราจะดูอินเตอร์กันเลยทีเดียวใช่ไหมคะพี่จะเป็น
นะครับ จะเป็นมะนาวมาจากดูไบแต่ว่า
ดูไบเลยทีเดียว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไม่ได้ใช้น้ำมากเนี่ยครับไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ออกดอกเองออกผลเอง
อืม
นะครับแล้วเราสามารถบังคับได้ก็คือว่าเราบังคับให้เขาออกผลได้เช่นสมมติเรางดน้ำสักหน่อยนะครับจนใบเริ่มสลดเราฉีดกลับเข้ามาดอกเขาจะเริ่มออกดอกอะไรต่างๆ
อ๋อ
แต่ว่าเราจะไม่ใช้ เราพยายามจะไม่ใช้วิธีแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราจะปลูกกินเองเขาก็ทยอยทยอยเก็บเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับให้เขาโตตามธรรมชาติแต่ว่าถ้าเกิดช่วงที่เราจะป้องกันเขาเนี่ยเราก็อาจจะใช้วิธีการธรรมชาติ
อืม อืม
นะครับการป้องกันเนี่ยอาจจะใช้ สมุนไพรในครัวเรือนเราก่อนนะครับก็คือป้องกันเอาไว้เนี่ยอย่างเช่นอะไรที่ปวดโดนแล้วปวดแสบปวดร้อนนะครับแมลงนี่โดนเข้าไปก็เหมือนกัน
เขาก็คงจะร้อนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ เขาเขาก็ปวดแสบปวดร้อนเหมือนกันอาจจะโดนมากกว่ารู้สึกมากกว่าเราด้วยครับอย่างเช่นว่าเราใช้พวก
อืม
พริกแกงนะครับ
อืม
เอาพริกแกงเนี่ยครับหรือน้ำพริกเนี่ยเครื่องน้ำพริกต่างๆเนี่ยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาตำตำตำแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ฉีดหรือถ้าไม่สะดวกก็ซื้อพริกแกงมาละลายน้ำฉีดเลย
อ๋อ
นะครับ
แล้วถ้าหากว่าผู้ชมของรักอยากจะเป็นสมาชิกเลยอยากจะมีส่วนร่วมอยากจะติดตามข้อมูลต้องยังไงบ้างคะพี่ปิ๊น
ครับ ครับ ครับตอนนี้เราก็ถ้าตามข้อมูลผมเดี๋ยวนี้มันมีพวกอินเทอร์เน็ตมีพวกอะไรมันก็ง่ายนะครับ
ค่ะ
ก็ เข้าไปใน Google นะครับก็ search เจ้าชายผักแล้วเดี๋ยวมันจะมี Facebook ส่วนตัวผมขึ้นมาก็กดไป follow ได้ นะครับ
อืม
อีกทั้งอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่อยากจะร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับในในกลุ่มนะครับเราก็จะมีชุมชนออนไลน์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับชื่อกลุ่มว่า Hardcore Organic นะครับ
อ๋อก็คือ
Heart ที่แปลว่าหัวใจ Core ที่ตรงกลางแล้วก็ Organic อย่างเงี้ยครับ
search หาทาง Facebook ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ search หาทาง Facebook ได้แล้วก็กด add เข้าไปเดี๋ยวจะมีคนมารับ
โอเค ต้องขอขอบคุณพี่ปิ้นด้วยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งท่านที่ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของความสุขนั่นเองค่ะ กับเกษตรกรของเราในวันนี้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการทำเกษตรกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลกับพี่ปิ้นได้ที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ และสำหรับรักในช่วงหน้าค่ะ ติดตามกันได้เลยนะคะ กับรายการสนั่นลั่นทุ่งค่ะ
ผู้อำนวยการภูมิภาคส่วนกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในการแถลงข่าว สิงหาพาแม่เที่ยว เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบของครอบครัว ตลอดเดือนสิงหาคม โดยเน้นจัดกิจกรรมในช่วงวันแม่ พร้อมทั้งดึงน้องมะลิแม่โบแวนด้าสหวงศ์และคุณยายมาเป็นพรีเซนเตอร์ภาพยนตร์โฆษณาเรื่อง ภาพบนฝาผนัง ถ่ายทอดความสุขจากการได้ไปเที่ยวร่วมกัน
รายการ สนั่นลั่นทุ่ง ช่วงฮัลโหลลั่นทุ่งสนับสนุนโดย
ฮัลโหลลั่นทุ่งมุ่งมั่นรัก
ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง
ยินดีความรู้มีเอามาแบ่งปัน
เอ เจ Music Box รุ่นลูกกตัญญู
เพิ่มการตลาดมีรายได้แบ่งปัน
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง
ลั่นทุ่งสามัคคีลั่น
ค่ะกลับมาถึงช่วงฮัลโหลลั่นทุ่งนะคะ วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนกันอย่าลืมติดตามกันนะคะ ไปดูกันเลย
ช่วงฮัลโหลลั่นทุ่งในสัปดาห์นี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวดีๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานายสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคส่วนกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการแถลงข่าวสิงหาพาแม่เที่ยวเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบของครอบครัวตลอดเดือนสิงหาคมโดยเน้นจัดกิจกรรมในช่วงวันแม่ซึ่งจะก่อให้เกิดความผูกพันกระชับความสัมพันธ์ความรักและความสามัคคีระหว่างคนในครอบครัวให้มากยิ่งขึ้นค่ะนำไปสู่ความเข้มแข็งของสังคมพร้อมทั้งดึงน้องมะลิแม่โบแวนด้าสหวงศ์และคุณยายมาเป็นพรีเซนเตอร์ภาพยนตร์โฆษณาเรื่องภาพบนฝาผนังถ่ายทอดความสุขจากการได้ไปเที่ยวร่วมกันโดยนายสมชายชมพูน้อยกล่าวว่าในเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นเดือนแห่งการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้การท่องเที่ยวได้มุ่งจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับสตรีเพื่อมอบให้เป็นของขวัญแด่สตรีทุกคนทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศเพื่อเป็นการสร้างความสุขให้กับคนในครอบครัวได้เดินทางท่องเที่ยวกันในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่ฮัลโหลลั่นทุ่งนำมาฝากในสัปดาห์นี้แล้วครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะอย่าลืมติดตามชมค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ น่าเสียดายจังเลย แต่ทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ ในอาทิตย์หน้ามาพบกันใหม่นะคะ กับรายการสนั่นลั่นทุ่งของเราค่ะ เราติดตามกันนะคะว่าลักจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนกันค่ะ กับงานที่เกี่ยวกับเกษตรกรและธุรกิจที่ทำให้คนประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ